สวัสดีครับ เปิดนะครับ ใส่กล่องผมอันนึงกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาพัก อยู่ที่ร้าน
โลก
อะไรที่โลกเป็นร้าน
เป็นร้านที่มี นมถั่วเหลืองนะคะ
นมถั่วเหลืองแล้วก็กาแฟ
อันนี้เริ่มที่ต้นซอยเลยนะคะ วันนี้มา
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก่อนนะคร่าวๆนะครับ nimman เนี่ยหลักการเขาคือเขาจะมีซอย เป็นถนนหลักก็คือถนน nimman ก็คือถนนเส้นนี้
ค่ะ
แล้วก็แยกซ้ายขวาด้านซ้ายจะเป็นถนนเลข
เลขที่
ที่ ก็คือ13579ขวามือ ก็จะเป็น246 80รู้สึกว่า10กับ8นี่จะมีการสลับกันนิดนึง10จะมาก่อน8
เพราะอะไรคะ
โอ้วันนี้ไม่ทราบจริง
9ค่ะ
ๆตรงข้ามนี่คือซอย6เห็นไหมว่าตรงนี้จะเป็นเลข10
เราไม่เห็นเลขอะค่ะเสาไฟฟ้าบัง
ไม่ไรก็คือซับเวย์จะเป็นเลข10แล้วตรงนั้นจะเป็นเลข 8
อ่าใช่
คือ10 8แล้วก็12จะมี8ขั้นอยู่ตรงกลางก็ไม่ต้องคิดมากนะฮะเลขมันเป็นอย่างนี้
อ่า
อันนี้เราก็วนกลับมาเพื่อตั้งต้นใหม่เพื่อจะเข้า
ซอย
เริ่มต้นคือซอยผ่านสายน้ำผึ้งไปก็ซอยแรกก็คือซอยคั่วไก่ nimman เดี๋ยวเราจะเริ่มไปดู
หน้าปากซอยเป็นร้านกาแฟมิ่งมิตรนะคะ
คนจะสับสนว่าถ้าเข้าฝั่งสิริมังเนี่ยมันชื่อซอยอะไร ก็คือซอยสายน้ำผึ้งนะฮะ
ถนนสายน้ำผึ้ง
นี่เข้ามาถ้าเข้าฝั่งนี้เนาะไม่ได้ฝั่งมันจะมีสิ
เข้าฝั่งสิริมัง
ริมังคลาจารย์ เริ่มต้นของซอยนี้ที่คนรู้จักนักท่องเที่ยวชอบมากันเยอะๆ ก็น่าจะเป็นคั่วไก่ nimman
พวกไก่นิมานนะคะ
ก็ยังมีอยู่นะฮะ
พวกไก่นิมานก็ยังเปิดอยู่นะคะ
มันก็มีแต่ฝั่งนี้จะค่อนข้างปิดเยอะ สถานที่เช่าอะไรเยอะ เขาเป็นโฮสเทลส่วนใหญ่เขาเป็นโฮสเทล แล้วก็มีร้านนี่เปิดใหม่ล่าสุดเลยขนมนี้ก็ร้านดังที่โน้ตไอเบอรี่นะฮะที่เป็นข่าวกันล่าสุด
ต่อไป ฝั่งนี้นะคะ ไอเบอรี่ที่ ปิดไปแล้ว
ให้ดูบรรยากาศ
ลาก่อนบ๊ายบาย
เสียดายอยู่แบบเปิดนานมาก
ถัดไปเป็นโฮเทลยาหยีนะคะ
วนไปดูมอสเปซก่อน มอสเปซก็เป็นร้านค้า ให้เช่าแล้วก็คนดู
จะคึกคักตอนช่วงเย็นนะคะ
นะฮะเห็นไหมฮะ
แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บ ของป้าอ้อย
เบียร์แลบยังอยู่ไหม
อยู่เบียร์แลบยังเปิดอยู่ตอนเย็น
นี่อะไรสลัดคอนเซ็ปต์
ใช่ค่ะ
สลัดก็ยังอยู่ จะ renovate ใหม่ ที่เป็นจุดคน จีนเยอะที่สุด
ใช
ว่ลาลีกับแมงโก้แทงโก้
วารีมัสซาจ นี่นะคะ
กับร้านนี้เฮ้ยแมงโก้แทงโก้ปิดแล้วว่ะ ดูดิ
เฮ้ย ใช่ โอ้
เมื่อก่อนเนี่ยต้องต่อคิวอ่ะ
เมื่อก่อน คนเยอะมาก
ไม่น่าเชื่อ นี่คือร้านในตำนานเมื่อก่อน
ไอ ชื่ออะไรนะร้านในร้าน
เดลีเดลี
เออเดลี
ตอนนี้เป็นอะไรย่างเนยย่างเนย
ย่างเนยอันนี้คนเยอะตอนเย็น
ย่างเนยมานะครับอยู่ซอยนี้นะครับ กิ่งไกล เปิดใหม่ล่าสุดเลย ดูดีทีเดียว
ฮะ
สตาร์บัคแล้วตรงนี้เมื่อก่อน
ซาบักที่มีสโลบาร์
เป็นอะไร
เมื่อก่อนเป็น
10 ปีที่แล้วคือวาวีนะ
ฟอวีใช่
นี่
<laughs> เมื่อก่อนเป็นกาแฟฟอวี
ฟินแลนด์
อ่า
ถ้าพูดวาวีนี่คือคนยุคเก่ามาก
เออเมื่อก่อนเป็นวาวีซอยกาแฟวาวีอ่ะ
Cook with Love อยู่ตรงนี้
ใช
นะ
่
ซ้ายมืออะไร
อันนี้เป็นอิซากายะค่ะอันนี้ก็คนเยอะอยู่ตอนเย็น
อันนี้ที่เขาบอกว่ามีมินิมาร์ทคนเกาหลี
ซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลี
โบระโคเรีย
โบระ
แล้วก็มีอะไรนะ แมสโอมา
แมทออมาอยู่ข้างใน เราเจอร้านหมวกก่อน
ร้านหมวก
แล้วก็มัชมัช เซเว่นก็ไม่มีแล้วนะคะ
นี่เมื่อก่อนเป็นเซเว่นนะ ไปแล้ว อะไรนะ ปิงปาร์ค
ค่ะจริงค่ะ
เมีย ดูมุมเมีย สวยงาม
วันนี้มานะคะ
โอเคเราจะวนดูซอยหนึ่ง อ๋อนี่เปิดใหม่
ร้านอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
มิสอ๋อ
บูติกแบงคอก
เขาจะขายพวกเป็น selected อะแต่ว่าเป็นแบรนด์ไทยอะมีน้ำหอมแบรนด์ไทยด้วยน้องเมย์เคยมาซื้อ ร้านอีกที่หนึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวตำลึง
สุดในนิมมานนะ
อ๋อ ซอยวัดใจอ่ะ เนี่ยวัดใจแล้วเนี่ย
ดีนะเขายังขยับตรงนี้ออกให้
<laughs> ใช่ อันนี้
มันก็จะมาทะลุซอย3
ใช่ค่ะอันนี้เป็นอาร์ตไหมโรงแรมอาร์ตไหม
ซอย3ก็จะมีร้านคาเฟ่ชื่อดัง
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วอ่ะ โรส เชอรี่เขาเปลี่ยนเป็นโรสเชอรี่ ใช่ แล้วเขามี
เรากำลังจะไปกินอาหาร
เกาหลีค่ะ
เกาหลีบอกว่ามันขึ้นชื่อเรื่องของซุปนะ ชื่อว่าอะไรเนี่ย
อพาร์คพลาซ่า
อาพาพาซ่าเห็นไหมครับ
ไหน
ติมตังเกอร์แล้วก็นายโอป้า นี่ไงเจอแล้ว
รบกวนเขาอ่ะ
อ่านออกไหม
ไม่เอา ค่ะ
ฮะ จิ้มนี้เหรอ
โหมันเยอะนะเนี่ย
เนี่ยน้ำนี่คืออะไร อืม ใหญ่มากตักเลย
안녕하세요 ชื่อพงษ์นะครับ แนะนำถ้ามาที่ร้านก็ซุปกระดูกหมูเกาหลี
ที่ไหนนะร้าน
เชียงใหม่ CBP ซอย 3 โครงการศูนย์อาหารเอปักพลาซ่า